เตรียมตัวออกเดินทางกัน เราจะไปจังหวัดน่าน ขอเตรียมอาหารเช้าก่อนนะครับ พอดีเรามีวัตถุดิบที่มันเหลือน่ะ จะกินตอนนี้ก็กินไม่ลง เดี๋ยวเอาไปกินระหว่างทางแล้วกันนะครับ ได้เวลาออกเดินทางเราสตาร์ทกันที่ศูนย์มาบเอื้องชลบุรี แล้วจะไปแวะรับคนขับแบ็คโฮที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ออกเดินทางปุ๊บผมก็หลับเลยฮะ แล้วเขาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ ซื้อถังไปหมักปุ๋ยน้ำน่ะ แบบว่าราคาที่ชลบุรีจะถูกกว่าที่น่านครับ แล้วก็ติดไม้ติดมือไปด้วย โอเค เดินทางกันต่อครับ อืม รู้สึกหิวมื้อเช้าแล้วแหละ หาที่แวะกินข้าวกันครับ
อุ้ยไข่พะโล้
เราแวะกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีครับผม
เป็นไงกินข้าววิวสวยไหม วิวทุ่งนา
เราเดินทางกันยกใหญ่เลยแหละ แล้วก็มาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงแล้วครับ บ้านที่เราจะมารับคนขับแบ็คโฮ เขาผู้นั้นมีชื่อว่าเฟิร์ส
สบายดีนะท่าน
เฟิร์สเป็นศิษย์เก่านักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยครับ เมื่อปีพศสองห้าหกห้า เราได้พานักเรียนปูทะเลส่วนหนึ่งไปหลบโรคระบาดโควิดไปอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรี เราขุดปรับพื้นที่ทำโคกหนองนากันอย่างสวยงามเลย แล้วไปน่านในครั้งนี้เราต้องไปขุดพื้นที่ครับ ก็เลยชวนเฟิร์สไปด้วย อ่ะ ถึงเพชรบูรณ์กันทั้งทีก็ต้องหาขนมจีนหล่มสักกินก่อนละครับ แล้วออกเดินทางกันต่อ
อิ่มแล้วก็มีเก้าอี้นวดให้ด้วยโคตรดีเลยอ่ะ
กินแล้วสุขภาพไง
แม่นวดดีจริงๆเลยเนี่ย
นวดนวดให้ที่สุดนวดให้คนสูงวัยครับผม
อ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ย หยุดไปเลย
ถึงเขาค้อแล้วเนี่ย แวะหน่อยไหม
ยังหิวนอนอยู่เลย
เข้าสู่จังหวัดน่านแล้วครับ โอ้โห เจอไฟป่าด้วย ไฟป่าที่ใครจุดเนาะ เอ๊ะ หรือธรรมชาติ เอ๊ะ ใครจุด ถึงหมู่บ้านขุนสถานแล้วครับ พื้นที่ที่เราจะมาเคลื่อนฟื้นป่าน่าน
เย้ถึงบ้านแล้วครับ
ไหนบิวตี้ ข้างไหนบิวตี้
นี่เหรอเย้คืนนี้ขออาศัยอยู่ด้วยนะครับ โอเค
การมาในภารกิจในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปละครับ ฝันดี